ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันอังคารนะครับวันนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับตลาดหุ้นสหรัฐเปิดทำการซื้อขายในวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะครับก็ปรากฏว่าทั้งเรื่องของแรงกดดันจากหุ้นกลุ่มพลังงานนะจากการที่ราคาน้ำมันปรับลดลง แล้วก็ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองเดือนมกราคมที่ก็เรียกว่าปรับลดลงมากกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการณ์นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ดัชนีนะสำคัญของสหรัฐนี่ก็เปิดในแดนลบแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบกันโดยตลอดนะครับแต่อะไรก็ตามครับเนื่องจากว่านางเจเน็ตเยเลนนะครับประธานของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าประธานเฟดเองก็จะมีการแถลงนโยบายการเงิน ในเวลาคืนนี้และวันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารและวันพุธตามเวลาของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าน่าจะส่งสัญญาณในทางที่เป็นทิศทางบวกต่อบรรยากาศการลงทุนนะครับก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาดันให้ดัชนีขึ้นไปปิดนะปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยครับดาวโจนส์นี่ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบหกจุดแปดสี่ จุดนะฮะปรับลดลง ยี่สิบสามจุดหกศูนย์ จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ สามารถขึ้นไปปิดบวกได้ในท้ายที่สุดนะครับก่อนจะปิดตลาดนะฮะโดยบวกไป ห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหกสี่ จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ภายหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ทั้งดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์กันไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปครับก็เพิ่งจะได้รับข่าวดีจากการที่กรีซสามารถบรรลุข้อตกลงนะครับก็ต่อเวลา ที่จะไม่ต้อง ถึงถึงจังหวะที่จะต้องผิดนัดชำระหนี้ไปได้นะครับจากที่วันศุกร์ปิดตลาดไปก่อนที่จะทราบข่าวนะฮะวันจันทร์ก็มารับข่าวนี้ก็ทำให้ดัชนีสามารถเคลื่อนไหวในแดนบวกได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตลาดก็ไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าตามข้อตกลงที่จะขยายเวลานั้นเนี่ยทางฝ่ายกรีซเองจะต้องยื่นโครงสร้างที่จะปรับปรุงแก้ไขออกมาให้ทางเจ้าหนี้ฝ่ายยูโรโซนได้ทราบแต่ว่าปรากฏว่าเลยเส้นตายไปแล้วก็ยังไม่สามารถยื่นได้นะครับตัวนี้ก็สร้างความวิตกกังวลอยู่พอสมควรนะครับว่าแม้จะบรรลุในกรอบที่ยื่นเวลาให้แต่ในรายละเอียดเนี่ยยังเป็นคำถามอยู่นะครับว่าจะลงรายละเอียดกันได้หรือไม่นะครับก็ทำให้ทางหุ้นของ ดัค เยอรมันนี่ขยับบวกไปได้เพียง แปดสิบจุดสองแปด จุดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ดีพอที่จะทำสถิติใหม่นะครับในขณะที่ทาง ซี ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสก็บวก สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ จุด ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตลาดลอนดอนนะครับดัชนีฟุตซี่ร้อยปรับลดลงไป สามจุดศูนย์สี่ จุด ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากปัจจัยที่หุ้นธนาคาร เอช เอส บี ซี นะครับรายงานผลกำไรที่ย่ำแย่กว่าที่คาดการฉุดให้หุ้นนี่ร่วงลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉุดดัชนีของตลาดลงนะครับ ส่วนหุ้นเอเชียเช้าวันนี้มาดูกันครับก็ส่วนใหญ่ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับ นิเคอีนี่ยังบวกอยู่เล็กน้อยนะครับ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง จุด ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เราไปตรวจสอบตอนช่วง เก้านาฬิกานะครับส่วนเซี่ยงไฮ้ก็ยังปิดทำการต่อเนื่องกันเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับแล้วก็เข้าใจว่าจะหยุดยาวอีกหนึ่งสัปดาห์จนถึงสัปดาห์นี้เลยนะครับส่วนฮั่งเส็งครับก็ปรับลดลงอยู่ เก้าสิบห้าจุดศูนย์สอง จุดครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะ Straits Times ลดลงด้วยนะครับ ศูนย์จุดสองแปด จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับในขณะที่ทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับก็ขยับบวกเล็กน้อยครับโดยอินโดนีเซียนะครับจาการ์ตาคอมโพสิตนี่บวกอยู่ หนึ่งจุดเก้าสาม จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิลิปปินส์ก็บวกอยู่ เจ็ดจุดสองแปด จุด ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นภาวะที่ซึมๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ายังประคองตัวบวกอยู่ได้นะครับซึ่งก็ดูจะแตกต่างจากหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับเปิดมาก็เป็นไปตามทิศทางภูมิภาคคือขยับบวกในกรอบแคบนะครับขึ้นไปบวกสูงสุดของเมื่อวานนี้ก็ หกจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็ปรากฏว่าถูกแรงเทขายจนกระทั่งปรับลดลงมานะฮะจนกระทั่งปิดนี่เกือบจะเรียกว่าเป็นจุดต่ำสุดของวันเลยนะครับปรับลดลงไป เก้าจุดห้าหก จุดหรือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีหลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดแปดเก้า จุดมูลค่าการซื้อขายคึกคักใช้ได้นะครับ หกหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบจุดศูนย์สี่ ล้านบาทครับโดยเมื่อวานนี้รายย่อยเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ซื้อสุทธิ สองพันเก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง ล้านบาทในขณะที่ทั้งสถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็ต่างชาติขายสุทธินะครับส่วนทิศทางตลาดหุ้นวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
วันนี้จะเป็นอย่างไรครับหุ้นไทยครับ
ครับเมื่อวานนี้ที่ขายเนี่ยคือ prop trade นะครับก็ดีใจไปอย่างหนึ่งว่า prop trade ขาย หนึ่งพันสามร้อย นะฮะแล้วก็ institute ตัวสถาบันขายเจ็ดร้อยสี่สิบห้าในขณะที่ foreign เนี่ยขายเพียงเล็กน้อยสี่สิบสามความหมายก็คือตลาดหุ้นวันนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะของการปรับตัวลงนะครับกลุ่มพลังงานยังเป็นแรงกดดันอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทางไทยพาณิชย์มองว่าต้องรองรับแม้ว่าเซ็ตจะลงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลงมาก็ตามเนี่ยแต่บริเวณที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยน่าจะเป็นจุดรับของกลุ่ม ที่มีลักษณะของการฟื้นตัวต่อไปข้างหน้าได้นะครับเพราะว่า
ครับ
prop trade นั้นเป็นลักษณะการขายแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาสู่ตลาดเดิมวันนี้เนี่ยทางไทยพาณิชย์มองว่า หาจุดรับที่บริเวณตัวข้างล่างแล้วก็ดู fundamental ของหุ้นในแง่ของตัวผลการงานครับตลาดยังไม่มีอะไรยังเป็นลักษณะการอ่อนตัวครับผม
ครับ
วันนี้ทางไทยพาณิชย์นำหุ้นไทยรับประกันต่อนะครับหรือไทยรี ที เอส อาร์ อี นะครับเอามาให้ลงทุนด้วยความปัจจัยสามเรื่องครับหนึ่งเป็นการฟื้นตัวของ การดำเนินงานค่าสินไหมที่ทดแทนเข้ากลับเข้ามาการจ่ายเงินปันผล นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการได้รับความน่าเชื่อถือในขึ้นสู่ระดับ A โดยจะได้รับการทำประกันต่อจากต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งครับแนะนำราคาซื้อ ถือไว้ราคาขายอยู่สามบาทแปดสิบสตางค์ครับไทยรีวันนี้เดินทางสู่การฟื้นตัวของไทยรีครับผม
ครับฮะวันนี้ขอบคุณนะครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของหุ้นแล้วก็เรื่องทันโทษและเรื่องของทองคำแล้วก็น้ำมันครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ช่วงนี้มาดูที่ราคาน้ำมันกันก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าร่วงทั้งที่ฝั่งสหรัฐแล้วก็ฝั่งตลาดลอนดอนนะครับโดย ดับเบิลยู ที ไอ ครับปรับลดลงไปหนึ่งเหรียญสามสิบหกเซนต์ครับปิดหลุดห้าสิบเหรียญมาปิดที่สี่สิบเก้าเหรียญสี่สิบห้านะครับส่วนเบรนท์ก็ปรับลดลงหนึ่งเหรียญสามสิบสองเซนต์ครับก็ปรับหลุดหกสิบเหรียญมาปิดที่ห้าสิบแปดเหรียญเก้าสิบนะครับตลาดดูจะกังวลกับการที่โอเปกยังยืนยันนะครับที่จะเรียกประชุมด่วนนะฮะเข้าใจว่าคงจะมาดูว่าอะไรเป็นปัจจัยที่หนุนทำให้ราคาน้ำมันเริ่ม rebound กลับมาทั้งที่โอเปกพยายามจะกดราคาให้ลงไปนะครับเพื่อที่จะลดเรื่องของปริมาณการผลิตของสหรัฐแล้วก็รัสเซียลงนะฮะตรงนี้ก็กดดันให้ราคาน้ำมันนี่เลยร่วงต่อลงด้วยนะครับแล้วก็คงจะมาจากปัจจัยที่ ถ้อยแถลงของเจเน็ตเยเลนที่จะมีในวันอังคารและวันอังคารนี้วันอังคารและวันพุธนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นทิศทางบวกนะครับก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าด้วยนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับดอลลาร์เมื่อคืนที่แข็งค่าก็ทำให้ทั้งเยนแล้วก็ยูโรก็มีทิศทางที่เปิดมาเช้าวันนี้เห็นชัดนะครับว่าอ่อนค่าลงแต่ว่าบาทนี่คงจะมีการเทขายดอลลาร์กันหรืออย่างไรไม่ทราบนะครับทำให้เช้าวันนี้แข็งค่าเล็กน้อยนะครับเปิดมา สามสิบสองจุดห้าเจ็ด เมื่อเปรียบเทียบกับที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ สามสิบสองจุดห้าเก้า ถึง สามสิบสองจุดหกศูนย์ นะครับส่วน ทองคำครับเมื่อคืนนี้ดอลลาร์ที่แข็งค่าก็ทำให้ทองปรับลดลงนะครับสี่เหรียญสิบเซนต์นะครับปิดที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยจุดแปดศูนย์ เหรียญต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเช้าวันนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะครับในระดับที่ขยับบวกขึ้นมาประมาณสักเหรียญถึงสองเหรียญนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ไม่ไปทะลุ หนึ่งพันสองร้อย มากนักนะครับส่วนเมื่อวานนี้ที่สมาคมค้าทองคำบ้านเราประกาศปรับเปลี่ยนแปลงราคาสี่ครั้งเบ็ดเสร็จแล้วปรับลดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับโดยอ้างอิงราคา Gold Spot ครั้งสุดท้ายนี่หลุด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญห้าสิบเซนต์นะครับโค้ดเงินบาท สามสิบสองบาทหกสิบสอง สตางค์ส่วนวันนี้จะประกาศราคาครั้งแรกเดี๋ยวคงจะประกาศออกมานะครับเดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ